ที่หนึ่งครับรุ่น อ๋อยีราฟนี่ฝาหน้าเอฟห้า
มาตอนนี้เราอยู่ในคู่ชิงที่หนึ่งนะครับในรุ่นของยีราฟเทอร์โบไม่เกิน
เทอร์โบเอฟห้า
F ห้า ชั่งน้ำหนักที่ตันห้าห้าสิบครับ
มาดูครับอันดับหนึ่งจะไปอยู่เอกชัยหรืออยู่บางบัวทองครับ
งานนี้เขาเรียกว่าพื้นที่ใกล้เคียงครับ เป็นที่อะไรมึงดีดเนี่ยถอดหัวงอกแงกงอกแงกงอกแงก
ลูกเทพเจอกับวัดสามเอี่ยวครับ
เวลาเจ็ดสามครับหกจุดสองครับและดูเวลาครับทั้งสองคันครับจบที่เวลาสุดท้ายเท่าไหร่ใช้คำว่าเลขสิบเท่าไหร่ครับสิบจุดสามครับสิบจุดห้าครับ
เอครับ สิบจุดสามครับ
ออสเอกชัยครับ
สองร้อยสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
เป็นออสเอกชัยนะครับรับอันดับหนึ่งไปนะครับ
เอชหนึ่งจุดห้าครับ
สิบจุดสามเจ็ดศูนย์นะครับโอ้
ช่างช่างสวัสดีครับ
ย ยีราฟโคตรแรงเลย
ไอ้อะไร เลข หนึ่งจุดเก้าแหละ เก้า เอาเกียร์มัน F ห้า
พร้อมไหมครับคู่แรกครับพร้อมแล้วลากยางเปิดยางให้เรียบร้อยนะครับพร้อมแล้วเปิดยางได้เลยนะครับรุ่นต่อไปครับในรุ่นของรถเหล็ก สองพันห้าร้อย ครับนำรถที่ปั๊มเปิดเวลานี้ครับรถเหล็ก สองพันห้าร้อย ครับนำรถที่ปั๊มเปิดเวลานี้ครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูครับคู่นี้ ครับแท็กเอเป็นหมายเลข สองศูนย์ห้าครับ
เป็นช่างปุ้ยออโต้ช็อปสระบุรีครับ
เจอกับหมายเลขสองศูนย์หกครับ
แบ่งปันเลสซิ่งครับปอเป็ดอุทัยครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับใครจะได้ผ่านเข้าไปชิงที่หนึ่งครับ เป็น
เอาละครับ จุดสนุกทั้งคู่ครับจะออก A หรือ B ครับในเกียร์ดีทั้งคู่ครับจาก
เหมือนแต่เอจะ ว่าว
A หรือว่า B ครับ อ้าว
ไปบีครับบีครับสิบเอ็ดจุดสามเจ็ดสอง
สิบเอ็ดจุดสามเจ็ดสองครับเป็นแบ่งปันเลสซิ่งครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตรชั่วโมงหกสิบหนึ่งจุดหกครับสวัสดีครับ
สิบเอ็ดหกศูนย์เก้าครับ
สวัสดีครับ
นั่งแล้ววนกลับมาชิงสามที่สี่ให้จบเลยครับเพราะว่าถ้าจะไปรอในรุ่นของสองพันห้านี่น่าจะยาวเหยียดครับ
ครับ ใช่ครับ
น่าจะยาวเหยียดเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับใครจะเข้าไปชิงที่หนึ่งครับ
ตอนนี้แรงๆกันทั้งนั้นครับเวลาในรันที่สองหรือรันชิงไฟครับ
สองพันห้าครับสองพันห้ารถมาที่ ปั๊มเฟิร์มได้เลยนะครับในรุ่นเครื่องยนต์สองพันห้าครับนำรถไปที่ปั๊มเฟิร์มได้เลยนะครับ อ่ะคิวสองพันห้ารถมาแล้วเพราะฉะนั้นครับ
นั่นหนึ่งจุดเก้า
เราต้องวิ่งตามลูปครับ
ครับ
วิ่งตามลูปครับ
โอ้ยจุดห้าหกเจ็ดครับ
แตกบีว่าวครับ
แบบนี้ครับ A หรือ B ครับยังช่วงเกียร์ได้ครับมาดูว่า A หรือ B ครับ
และดูครับเป็นแม็กแม็กซิ่งหรือช่างจอยครับดูดูเป็นเป็นแม็กแม็กซิ่งครับ
สิบเอ็ดจุดแปด
โอ้โหออกโคตรดีครับสิบหนึ่งจุดห้าหกเจ็ดครับโอ้
ในแตกเอครับ
ดันไป
โห
สิบเอ็ดจุดเจ็ดครับเอ้ยหนึ่งจุดเจ็ดครับหกสิบฟุตครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากิโลเมตรชั่วโมงครับสวัสดีครับ
ว่าวครับ
ชิงอันดับสามครับ
หนึ่งจุดเก้าครับ
อยู่ใน track A ครับหมายเลขสองศูนย์สามครับเจ้าจ่อยบางพีครับ ส่วนใน track B ครับหมายเลขสองศูนย์ห้าครับเจ้าปุ้ยออโต้สับสระบุรีครับ
โอ้โหคู่นี้ทำเวลามาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองมาชิงกันในคู่ชิงที่สามครับ
ใช่ครับ เพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับรอบชิงไฟครับ
qualify มาเวลานะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ กับ สิบเอ็ดจุดห้า ครับโอ้โหเพราะฉะนั้นครับรอบนี้ วัดตัวขี่นะครับ
ถือว่าฝีมือทั้งคู่นะครับในคนขับและก็ฝีมือช่างทั้งคู่นะครับในการ modify เครื่องยนต์นะครับรวมไปถึง accessory ในเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ
เอหรือบีครับ หนึ่งเก้า
อ่าครับหนึ่งจุดห้าเก้าเจ็ดครับโอ้โหแบบนี้น่าจะแท็กบีนะครับ
เอาครับ
บีครับยืดแล้วครับ
พอดูแล้วน่าจะเป็น
โหยฟื้นหนึ่งจุดห้าครับ
ผู้รถทดสอบน่าจะสบายสบายนะครับ
สิบเอ็ดจุดห้าครับสวัสดีครับ
เป็นทางด้านของช่างปุ้ยรถขับครับรับอันดับสามครับช่างจอยบางมีรับอันดับสี่ครับคู่ชิงที่หนึ่งมาเลยครับคู่ชิงอันดับหนึ่งครับ
ไฮแท็กบีครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลเมตรชั่วโมงครับ เสื้อขาวครับช่างสวัสดีครับ
ในรุ่นสองพันห้าครับ
อันดับหนึ่งครับหนึ่งจุดเก้าครับ
ตอนนี้เราเข้าสู่ในคู่ชิงอัน ดับหนึ่งนะครับในรุ่น หนึ่งจุดเก้า รถเหล็กครับชมพู่ครับ
โอ้คู่นี้ก็เบียดเช่นกันครับต่างกันที่ เก้าสิบส่วนพันวินาทีครับโมดิฟายมาครับ
โอ้ถือว่ารุ่นนี้เวลาเบียดกันแทบทุกคันครับ
เก้าสิบส่วนพันวินาทีครับ สิบจุดห้าสาม กับ สิบจุดห้าเจ็ด ได้ สิบจุดหกเจ็ด ครับ ต่างกันประมาณ เก้าสิบส่วนพันวินาทีครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ track A เป็นแบ็คแมทติ้ง track B เป็น
แบ่งปันเลสซิ่งครับฟองเป็ดอุทัยครับ
จุดเก้าครับ
เอาละครับเดี๋ยวดูครับใครนะครับอันดับหนึ่งครับฝั่งไหนจะเฮครับ
ออนิวครับลองออนิวครับ A หรือ B ครับ
เอาละครับหนึ่งจุดหกทั้งคู่ครับมาดูว่าจะ A หรือ B ครับ
ใส่เกียร์พร้อมกันเลยครับดูครับ สองสามสี่ที่ใส่เกียร์พร้อมกันครับมาดูครับ
จุดทั้งคู่ครับเขาบอก
A หรือ B โอ้โหเรียบร้อย
โอ้
B ครับ
เป็นทางด้านครับแบ่งปันเลสซิ่งฟองเป็ดอุทัยครับรับอันดับหนึ่งครับด้วยเวลา
สิบเอ็ดจุดสี่เก้าครับ หนึ่งร้อย เก้าสิบสองกิโลเมตรชั่วโมงครับนี่ครับ
สิบเอ็ดจุดสี่เก้าเจ็ด ครับแม็กแม็กซิ่งรับอันดับสองครับ สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดสอง
ด้านหลังด้านหลัง
ครับ
มาต่อกันในรุ่นของรถเหล็ก สองพันห้าร้อยครับดูครับความมันนะครับกันชิดเลยครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลเมตรชั่วโมงครับ โอ้ยเพิ่มหนึ่งจุดหกครับสิบเอ็ดจุดสี่
ครับ
ชิดเข้ามาเลยครับ
เก้าเจ็ดครับสวัสดีครับ
track A ครับแม็กแม็กซิ่งครับ ไอ คิว Speed Max ครับส่วน track B ครับเป็นทางด้านของ นกวินช็อปครับ ไอ คิว Speed Max ครับ
มาเดี๋ยวเรามาดูคนนี้ครับใครจะได้ผ่านเข้ารอบแปดคันเป็นคันแรกครับ
มาดูครับใจหรือบีครับที่ผ่ เข้าไปสู่รอบต่อไปเป็นคันแรกครับ โอ้หนึ่งจุดหกสามหกครับเอดูดีกว่านะครับแบบนี้เหมือนบีจะว่าวแล้วครับน่าจะเอยาวๆแล้วครับแบบนี้ครับ
เอ ว้าวครับ
แบเบอร์ครับมานี้ครับแบเบอร์ครับ
เอ้าเอ้าไปแล้ว
มวยล้มต้มคนดูครับ
แท็กบี้ครับสิบสอง
อ้าวสิบสองจุดแปดสามเก้าเป็น track B เฉยครับ
จุดแปดครับหกสองจุดหนึ่งครับ
track A เป็นอะไรครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สองพันห้าครับ
เอาละครับมาดูคู่นี้ครับใน track A เป็น ป๊อกของจัดผู้บางนาครับส่วนใน track B ครับ บี บี เอ็ม เกียร์ซิ่งครับ
แล้วมาดูครับใครจะได้ผ่านเข้ารอบ แปดคันเป็นคันที่สองครับ
โอ้หนึ่งจุดหกแปดศูนย์ใน track B ครับ track A น่าจะมีปัญหาครับมาดูครับเวลาจะอยู่ที่ track ไหนครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่งห้าครับเจใน
แท็กบีครับสิบเอ็ดจุดศูนย์ครับหกสิบหนึ่งจุดหกครับสองร้อยห้ากิโลเมตรชั่วโมงครับสวัสดีครับ
track B ครับ สี่ศูนย์หกครับสี่ศูนย์หกครับรถอ่าอยู่ไหนครับนำรถตรวจความชั่งน้ำหนักนะครับสี่ศูนย์หกครับ เอาละครับมาดูคู่นี้ครับใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นคันที่สี่ครับ
เอาเอาแล้วครับตอนนี้นะครับเริ่มจัดของรางวัลแล้วนะครับพญางูเหลือมเริ่มออกมาแล้วนะครับ
หนึ่งจุดหกศูนย์หกใน track B ครับหนึ่งจุดหกเจ็ดหนึ่งใน track A ครับ
เอ
ครับ
เอมีปัญหาอีกแล้วครับ
หน้าสองพันห้า
เอมีปัญหาอีกแล้วครับชีโบชีเบแบบนี้ครับ
สิบจุดแปดครับสิบจุดแปดหนึ่งสามครับหกสิบฟุตหนึ่งจุดหกครับสองร้อยเจ็ดกิโลเมตรชั่วโมงสวัสดีครับ
สิบจุดแปดหนึ่งสามครับ track B ครับ
แต่เอ มาครับเดี๋ยวเรามาดูคู่นี้ครับใครจะได้ผ่านเข้ารอบแปดคันเป็นคันที่ห้าครับผม ระหว่างแท็ก A เป็นหมายเลข สามสองสี่ครับ
เอ็มเครื่องซิ่งครับบอมอะไรโจรครับ
ส่วนด้าน B หมายเลขสามหนึ่งเก้าครับ
ช่างไผ่นครสวรรค์ครับวัดพิจิตรครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับใครจะได้ผ่านเข้ารอบสี่ก็รอบแปดคันครับ
โอ้หนึ่งจุดหกทั้งคู่ครับเดี๋ยวมาดูครับเวลาเป็น A หรือ B ครับที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
แล้วมาดูครับในเกียร์ใส่กันดีครับไม่มีใครว่าวครับจะดูครับ A หรือ B ครับโอ้เป็นแท็ก B ครับ
บีครับบีครับสิบจุด
สิบจุดเก้าเจ็ดสี่ครับ
เก้าเจ็ดสี่ครับเจนช่างไผ่นครสวรรค์ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
สิบเก้าเจ็ด สองร้อยหกกิโลเมตรชั่วโมงครับหนึ่งจุดหกครับ หกสิบฟุตครับ น่าจะเป็นดีแม็กมั้งสวัสดีครับวิม แต่แต่บีแต่เอน่าจะเป็น
คู่ต่อไปครับหมายเลขสามศูนย์เก้าเจอกับ
ดาวก็นายสวัสดีครับ
ถูกใจบางตันถูกใจเว้ยบางตันถูกใจยิบคุยอะไรกันวะ
โอ้โหเจมจูมันเปลี่ยนเกียร์จนทันแล้วครับ
เอาแล้วมันเอาจนได้ครับ มา ดูคู่ต่อไปครับหมายเลขสามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้าครับเป็นช่างเจตวัฒวางช่างโต้จันทบุรีครับ
เจอกับหมายเลขสามหนึ่งสามครับ
สามหนึ่งสามครับเจมส์อยู่วัดซีครับแม่ มึงเพื่อนกับเพื่อนเจอกันเองนะครับ
เอาละครับงานนี้ครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดครับ
ที่ผมจะพากเนี่ยจะหัวเราะนี่คือเพื่อนกับเพื่อนแหละครับ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดครับงานนี้ครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูคู่นี้ครับใครจะได้ผ่านเข้ารอบแปดคันเป็นคันที่หกครับ
เอาละครับคันที่หกแล้วครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
แรงเครื่องครับ
หนึ่งจุดแปดแปดแบบนี้เจตวัดสว่างน่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับเจมส์อยู่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบส่งกำลังครับ
สิบจุดเก้าครับในแตกเบียร์หกสิบหนึ่งจุด
ตึกเดียวหัวกระดกเลยครับตึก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 
หกครับ
ไม่กากบาทเท่าไหร่อย่างครับ
สองร้อย
สิบจุดเก้า
เจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ
สี่ห้าครับเป็นเจตวัดสว่าง
มาดู
แตกเอเครื่องยนต์มี
ครับ
คู่ต่อไปครับหมายเลขสาม
ปัญหาครับสวัสดีครับ เอแม็กเก้าสองลำครับ
มาเดี๋ยวมาดูคู่นี้ครับใครจะได้ผ่านเข้ารอบแปดคันเป็นคันที่เจ็ดครับผม
เราเข้าสู่คู่ที่เจ็ดแล้วครับตอนนี้ครับ
อ๋อ
มาครับเดี๋ยวมาดูครับ
สองพันห้า เพราะว่า
หนึ่งจุดหกห้าหนึ่งในแท็กเอครับหนึ่งจุดหกสามสี่ในแท็กบีครับมาดูว่าจะเป็นนาทีผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
และดูเวลาที่หยุดครับปั๊บเขาให้แท็กบีครับ
แท็กบีครับสิบเอ็ดจุดสองเก้าเจ็ดครับ
สิบเอ็ดสองเก้าเจ็ดกับสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดสามสามศูนย์ครับ
ใช่แล้วครับเป็นในด้านแห่งปีครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
ร้อยเก้าสิบสี่กิโลเมตรชั่วโมงครับหกสิบฟุตหนึ่งจุดหกสามสี่ครับสวัสดีครับ